บีบหัวใจเข้าไปใหญ่เลยครับแบบนี้
เนี่ยแหละค่ะสีหน้าของความปิติยินดีของน้องๆนะคะแหมทำแต้มได้แบบนี้ก็ต้องแสดงออกกันหน่อยนะคะ
ครับ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
ครับ
ครับ
คะแนนค่ะ
ชักไปกันใหญ่แล้วครับสำหรับคะแนนตอนนี้นะครับ
การพัฒนาศักยภาพเยาวชนไทยเกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ
อืมครับ การบินก่อนบินหลังนี่ก็มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละแบบนะครับ ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับอีกสองทีมนะครับ นี่เป็นภาพช้า
ครับ แต่สิ่งที่นักกีฬาทุกคนต้องทราบก็คือการหมั่นฝึกซ้อมครับ
ครับอันนี้สำคัญนะครับ
ครับ
จะทำเครื่องบินให้ดียังไงก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดขาดชั่วโมงบินกาดการฝึกซ้อมที่ถูกต้องนี่โอกาสก็ไปไม่ไกลนะครับ
ครับกีฬาทุกประเภทต้องหมั่นฝึกซ้อมครับ
ครับ
ถ้าอ่อนซ้อมไปเมื่อไหร่ก็
อืม
เสร็จเข้ามานั้นนะครับ
เสร็จทันที
ครับ
การอบรมที่ผ่านมาเห็นอาจารย์บอกมีน้องๆสามารถประดิษฐ์ปีกของเครื่องบินคล้ายๆกับนวัตกรรมที่เรียกว่าวิงเล็ต
ครับใช่ครับเป็นการเพิ่มการทรงตัวให้กับเครื่องบินได้ดีขึ้น
นะคะ
ครับ
นะครับ ซึ่งเริ่มมีการพัฒนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับ
ครับเมื่อวานเรานั่งเครื่องมายังแอบดูวิงเล็ตที่ปีกเครื่องบินเลย
ติดเครื่องบินไม่เห็นนะคะ
เห็นแล้วนึกถึงน้อง
คุณอนุมัติไม่ได้นั่งริมหน้าต่างแต่เห็นนะคะ
ๆมองเห็นแล้วนั่งอยู่แถวสอง ก็หลับบ้างชำเลืองบ้างนะครับก็ยังพอมองเห็นนะครับ
นะคะ
ซึ่งโครงการตรงนี้นะครับหนูน้อยเจ้าไปหาทีวีไทยเนี่ยเป็นโครงการที่ทำให้กับเยาวชนจริงๆเลยครับเป็นการสร้างคนสร้างเยาวชนและเพิ่มคุณภาพคนนะครับในการที่จะเติบโต
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าครับ
ครับ
มาดูทีมที่สี่นะคะ God Army ค่ะจากโรงเรียนโคกศรีเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะประกอบไปด้วยนายทิติพงษ์มานชัยค่ะนายวิทยาพงษ์กองนรงค์แล้วก็เด็กชายชิงชัยหมั่นเขตกิจนะคะ
อาจารย์ผู้ควบคุมนะครับอาจารย์เอื้อนวิเศษชาตินะครับแหมทีม God Army จริงๆนี่อยู่ราชบุรีนะครับ <laughs> วันนี้ยืมชื่อมาใช้นะครับโรงเรียนโคกศรีเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
จับเวลาพร้อม
สามทีมทำไปแล้วนะครับสามร้อยคะแนนสามสิบแล้วก็สามร้อยหกสิบคะแนนถือว่าสูงมากเลยนะครับ
ลงคะแนนพร้อม นักบินพร้อม เริ่มบินครับ
ต้องช่วยลุ้นนะครับโรงเรียนจากกาฬสินธุ์
โอ้ ม้วนแล้วก็หัวปักลงไปนะคะ
ควงสว่านเลยแล้วครับ
เพราะว่าในช่วงจังหวะที่เลี้ยวเนี่ยไปเลี้ยวตามลมพอดีครับ
ครับ
การเลี้ยวตามลมแล้วตอนนี้ลมก็เริ่มที่จะหนาขึ้นนิดหน่อย
ครับ
ดูจากถุงลมเป็นหลักนะครับ ถุงลมเริ่มตั้งแล้วครับเพราะนั้นถุงลมเริ่มตั้งเนี่ยลมเริ่มแรงขึ้นการเลี้ยวตามลมเนี่ยถ้าไม่ตั้งลำให้ดีเสียก่อนเนี่ยเครื่องบินก็จะ
ครับ เสียสูง
เสียสูงครับ เพราะการเลี้ยวตามลมเนี่ยความเร็วสำคัญที่สุดกับการทรงตัว
ครับ ตอนนี้กำลังจะตีวงเพื่อมาเข้าห่วงนะครับ
สำคัญตรงช่วงโค้งเนี่ยนะคะ สะกิดนิดเดียวแล้วก็น่าเสียดาย
ไม่เข้าครับไม่เข้าห่วง
อย่างนี้ต้องบอกว่าแม่นนะห่วงใหญ่นะแต่ไม่เข้าไปชนเอาขอบห่วงเนี่ยแสดงว่าแม่นจริง ยังมีเวลาครับมีเวลาเกือบสองนาทีนะครับสำหรับโรงเรียนจากกาฬสินธุ์นะครับโคกศรีเมือง
ครับซึ่งตอนนี้สังเกตอาจารย์นะครับเขากำลังปลอบใจนักเรียนนะครับว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะนั้นเด็กเนี่ยกังวลในในสองทีมแรกที่ทำคะแนนมากไปก่อนนะครับ
ครับ ใจเย็นๆแพ้เป็นพระ
<laughs> ชนะก็เป็นพัก
ครับ
สามสิบครับ
ครับ
เรื่องจิตใจเนี่ยสำคัญนะครับ
พออาจารย์เข้าไปปลอบหน่อยเริ่มนิ่งครับคะแนนเริ่มตามมาแล้วครับ
ครับ อ่า
เดี๋ยว
อีกแล้วโอ้แต่ว่ายังโชคดีค่ะเพราะว่ามัน
สามสิบครับ รอดแล้วก็ตกพ้น
มันลอดเข้าไปแล้ว
เข้าแล้วแล้วเลยเส้นด้วย
อยู่
เลยเส้นมาแล้วนะคะ
นะครับได้แต้มใช่ไหมครับได้แต้มนะครับ
ได้แต้มครับผมครับเพราะเลยในเขตที่กำหนดไว้ แต่ถ้าตกในเขตนี่คือถือว่าไม่ได้แต้มครับ
การคัดเลือกจากห้าทีมนี่เราเอาเก็บไว้กี่ทีมครับ
เราเก็บไว้ สามทีมครับผมซึ่งก็อยากจะบอก
สามทีม
สองภาคที่ผ่านมาว่าคนที่ได้ตำแหน่งที่สามนะครับของแต่ละภาคในการแข่งขันเนี่ย สามารถเข้าไปแข่งขันชิงแชมป์ได้เลยนะครับ
Of the Champ ค่ะ
แชมป์ of the champ นะครับ
ครับแชมป์แชมป์เลยนะครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก็ ค่ะ
ครับ
เราใช้ชื่อว่า Champ of the Champ สพททีวีไทยนะคะ
ครับ
ครับ
จะแข่งขันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในเดือนตุลาคม ถือว่าเป็นสนามที่หกนะคะ
ครับ
สามสิบครับ
ชื่อไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่ไม่ยาวกำลังดี
ครับผม
อืม
ครับ
กำลังดี <laughs> ก็มีชื่อให้เราเลือกหลายชื่อนะครับเพียงแต่ว่าเรามาปิ๊งชื่อนี้ซะ
ค่ะ
เราก็เลยใช้อันนี้แทน
คือมีการโอน้อยออกกันนะคะแล้วก็สรุปว่าชื่อนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ต่อเยาวชนผมว่าอะไรเราก็ดีหมดทุกอย่างครับ
ครับ
ชื่อนั้นไม่สำคัญแล้วค่ะแต่ว่ารายการนี้ค่ะถือว่าเป็นรายการที่น้องๆให้ความสำคัญนะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาในรอบคัดเลือกมีรู้สึกว่าจะ
หมดเวลาครับ
เก้าสิบแปด ทีมนะคะมา
ครับ
เก้าสิบแปดทีมครับ
ร่วมการคัดเลือก
เดี๋ยวรอดูคะแนนของทีม God's Army นะครับจากโคกศรีเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนนี้เครื่องบินก็จอดนิ่งอยู่บนพื้นหญ้าแล้วนะครับ
คะแนนออกมาแล้วนะคะเก้าสิบคะแนนค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยนึงนะคะสำหรับทีม
ก็
God Army ค่ะ
คราวนี้ก็เป็นเรื่องของบ้านหนองเม็กพิทยาจังหวัดศรีสะเกษทีมสุดท้ายนะครับที่โคกศรีเมืองนี่ภาวนาขอให้ได้น้อยกว่าเก้าสิบไว้ก่อน ใช่ไหมครับ
ทีมสุดท้ายที่เข้ามานะคะสำหรับทีม เค โอ วัน นะคะ
ครับ
ทีม เค โอ วัน เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันว่ามีใครบ้างขอเท้าความสักนิดหนึ่งนะคะคือเขาเข้ามาได้เนี่ยเขาไปเพลย์ออฟมานะเพราะว่ามีสามทีมที่ทำคะแนนเท่ากันหนึ่งร้อยแต้มในรอบคัดเลือก
จะโดนน็อกหรือเปล่า ครับ สามทีม ครับ
เห็นไหมคะว่าหนึ่งร้อยแต้มนี่ยังต้องไปเพลย์ออฟ
ธรรมดาหนึ่งร้อยแต้มนี่ยืนพื้นเข้ารอบแน่นอนนะครับปกติที่ที่เราจัดมานะครับแต่เนื่องจากตอนนี้หนึ่งร้อยนี่กลายเป็นพื้นๆเด็กๆไป
ค่ะ
พื้นๆเลยครับ
แล้ว
ค่ะ
แล้วทีมที่จะแข่งนะครับบ้านหนองเม็กเนี่ยนะครับเป็นผู้เป็นสุภาพสตรีด้วยครับที่เข้ารอบมานะครับหนึ่งเดียวเลยนะครับสุภาพสตรี
อ่าครับ ครับ
นะครับเลยแสดงให้เห็นศักยภาพศักยภาพเด็กไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่มีความสามารถหมดครับถ้าเขาได้รับโอกาสครับ
แล้วน้องผู้หญิงนี่ปิยธิดานี่เป็นกัปตันเองด้วยนะครับวันนี้เป็นคนบังคับเอง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะดูลีลาของเธอ
ครับ
นอกจากเด็กหญิงปิยธิดาลีลาน้อยแล้วก็ยังมีเด็กชายทศพลกัลยาสายเด็กชายณัฐพลเบ้ามณีนะคะ
ขอวิทยุทุกเครื่องนะครับขอปิดนะครับยกเว้นที่ทำการแข่งขันนะครับ
อาจารย์ผู้ควบคุมก็คือคุณวีระเดชเสาธงรุ่งเรืองชัยค่ะ
ทุกเครื่องปิดนะครับ จับเวลาพร้อมลงคะแนนพร้อมนักบินพร้อมเริ่มครับ
ออกตัวไปแล้วนะคะแหมวันนี้ ตื่นเต้นเหลือเกินนะคะการออกตัวนั้นไม่ดีแล้วก็หล่นพื้นไปเรียบร้อยแต่ว่ากำลังใจยังดีอยู่ค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรนะครับบ้านหนองเม็กพิทยาจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็โดนบีบ
ยังมีเวลาค่ะยังมีเวลา
ครับโดนบีบหัวบีบท้ายอยู่นะครับอย่างน้อยที่สุดโคกศรีเมืองจากกาฬสินธุ์ก็บีบหัวใจอยู่ตอนนี้
เอ๊ะมีปัญหาหรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าลองเครื่องลากแล้วนะคะก็ยังทะยานไม่ขึ้น
ครับ
มาลองเครื่องที่สองเป็นยังไงก็ยังไม่ดีขึ้น
นี่หัวปักหมดเลยนะครับน่าจะเป็นเรื่องการผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่า
ค่ะ เอาล่ะยังไงคะ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะแล้วก็ค่อยๆแก้ไขกันไปค่ะยังมีเวลาค่ะ
ครับ สามครั้งนี่ถลายออกนอกรันเวย์ทั้งสามครั้งเลยนะครับ ใจเย็นๆครับ
เชื่อว่าผู้ชมอยู่ที่สนามกีฬาแห่งนี้เอาใจช่วยกันอยู่แล้วนะ
ครับ
สิบคะแนนครับ
คะ
ครับเริ่มที่จะนิ่งขึ้นนะครับแหมเสียเวลาไปประมาณหนึ่งนาทีแต่ก็ได้สิบคะแนนแล้วนะครับ
หญิงเดียวเลยครับหนึ่งเดียวนะครับสำหรับสุภาพสตรีที่เข้าแข่งขันในการ
อ่า
ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคราวนี้นะครับ
ทีม เค โอ วัน ค่ะจากโรงเรียนบ้านหนองเม็กพิทยาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับ เค โอ นี่จะน็อกเขาหรือโดนเขาน็อกครับมีเวลาอีกหนึ่งนาทีนี่เดี๋ยวรู้เลย เป็นลำสีขาวนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีการตรวจสอบเครื่องบินแล้วนะคะเช็คแบตเตอรี่เรียบร้อยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับมีการตรวจสอบเรียบร้อยความพร้อมเรียบร้อยครับ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
ครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะครับแม้กระทั่งการวัดแบตเตอรี่
ครับ อ่า
เราก็วัดเรียบร้อย
กำลังจะเท่ากัน
ครับใช่ครับ
เข้าไปแล้วครับ
สามสิบครับ
สามสิบอาจารย์ธนกนกครับเสียงดังฟังชัดบอกสามสิบคะแนน นับไปเรื่อยๆได้เลยนะครับอาจารย์อย่าผิดอย่างเดียว
สามสิบครับ
โอ้โห ใกล้เข้ามาแล้วนะครับโคกศรีเมืองนะครับอันตรายแล้วนะครับ
ครับเขาเริ่มนิ่ง
ค่ะ
นอกจากจะลุ้นตัวเองแล้วนี่ต้องลุ้นคู่ต่อสู้ด้วยโอ้สามสิบสามครั้งนี่เกินแล้วนะครับเพราะมีห่วงสิบคะแนนด้วย
ครับ ครับ
ได้อีกไหมคะ
เวลายังเหลือครับถ้าได้อีกรอบตรงนี้ก็คือ
ครับ ตอนนี้น่าจะน่าจะร้อยแล้วด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ ได้หรือเปล่า
ไม่ได้นะครับไม่รอดนะครับไม่รอด
ก็น่าจะอุ่นใจแล้วล่ะค่ะคงจะเกาะอยู่ในอันดับที่สามอย่าง
ครับ
ไม่มีปัญหานะคะดูสีหน้าของเธอ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
เขาบอกว่าขอให้เขาได้มีโอกาสเข้ารอบเขาดีใจนะครับ
ครับ ครับปรัชญาของการแข่งขันไม่ว่าชนิดใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับผู้ชนะนั้นจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยแต้มครับสามสิบสามครั้งแล้วก็สิบแต้มหนึ่งครั้งนะครับ
หนึ่งร้อยกัน
เอาละค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับสามนะครับโคกศรีเมืองตกไปแล้วนะครับ
ครับ โอ้โห
แล้วก็เป็นอันว่าสามทีมที่จะได้ไปต่อในการแข่งขันชิงแชมป์ of the Champ สพททีวีไทยนะคะก็คืออันดับที่หนึ่งค่ะสำหรับทีม วาย ซี พี วัน
ครับ
อันดับที่สองคือนาคภัยหนึ่งแล้วก็อันดับที่สามทีม เค โอ วัน ค่ะ
ครับส่วนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็มีโคกศรีเมืองกาฬสินธุ์เก้าสิบคะแนนแล้วก็ชุมแพศึกษาจังหวัดขอนแก่นสามสิบคะแนนก็สามารถนำกลับไปฟิตซ้อมใหม่ได้นะครับอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับนี่เป็นเพียงบทเริ่มต้นบทที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ